พระธาตุดอยสุเทพตั้งตระหง่านบนดอยสุเทพใกล้เมืองเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในศูนย์รวมจิตใจของชาวล้านนา และนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ภายในองค์เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามตำนานทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่สำคัญทั้งทางศาสนาและวัฒนธรรม ตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งหนึ่ง พระราชาแห่งล้านนาได้รับพระบรมสารีริกธาตุและอัญเชิญขึ้นบนหลังช้างสีขาว ช้างหยุดและทรุดลงที่ดอยสุเทพ เป็นสัญญาณว่าเป็นที่ประดิษฐาน เจดีย์จึงถูกบูรณะขึ้นหลายครั้ง จนมีลักษณะเด่นเป็นเจดีย์ทองล้านนาปิดทองอาราม ทั้งยังมีบันไดนาคที่เป็นสัญลักษณ์ให้ผู้มาเยือนตั้งใจเดินขึ้นสู่การไหว้พระ สถาปัตยกรรมภายในวิหารและภาพจิตรกรรมฝาผนัง สะท้อนศิลปะล้านนาที่ผสมผสานอิทธิพลจากพุทธศาสนาทั่วเอเชีย การทำบุญ สรงน้ำ และการนมัสการพระธาตุในเทศกาลต่างๆ เช่น ประเพณีขึ้นดอย เป็นการย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน ความศรัทธา และการสืบทอดประเพณี มุมมองจากดอยสุเทพยังให้ภาพวิวเมืองเชียงใหม่ที่กว้างไกล เป็นภาพแทนความเชื่อมโยงระหว่างภูเขา วัด และชีวิตผู้คน พระธาตุดอยสุเทพจึงไม่เพียงเป็นเจดีย์ทอง แต่เป็นหัวใจแห่งศรัทธาและมรดกทางวัฒนธรรมของภาคเหนือ